โอม ชานติ Morning มูลีโอมชานติ บาปตดามัทุบัน วันที่ ยี่สิบ เดือนหก ปี สองพันยี่สิบสาม สาระ ลูกๆที่แสนหวาน จบสิ้นความผูกพันยึดมั่นของลูกต่อทุกสิ่งที่ลูกมี รวมทั้งร่างกายของลูก มีชีวิตอยู่อย่างเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ สิ่งนี้ถูกเรียกว่าตาย ขณะที่มีชีวิต คำถาม สมญาของลูกๆปรามินของยุคแห่งการบรรจบพบกันคืออะไร อะไรคือรางวัลที่ดีที่สุดที่ลูกได้รับจากพ่อ คำตอบ ลูกๆปรามินของยุคแห่งการบรรจบพบกัน คือราชาริชีและราชาโยคี ลูกๆปรามินที่เกิดจากปากเป็นเครื่องมือที่จะดูแลไฟบูชายัญ ลูกได้รับทานที่ใหญ่โตจากนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อำนาจในการปกครองสวรรค์ คือรางวัลที่ดีที่สุด เพลง จงมีชีวิตอยู่ในหนทางของท่าน และตายในหนทางของท่าน สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรม และการจดจำลึกถึง หนึ่ง ให้มีสำนึกรู้อยู่เสมอว่า นี่เป็นสภาพของการปลดเกษียณของลูก ลูกต้องไปอยู่เหนือเสียง ไปสู่บ้านที่แสนหวาน จงฝึกฝนที่จะอยู่อย่างปราศจากร่าง สอง เพื่อที่จะประกาศสิทธิ์ถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิดของลูก ทำสัญญาของความบริสุทธิ์ เฝ้าแต่ทำตามศีลมัดอย่างสม่ำเสมอตายในขณะที่มีชีวิตอยู่ พร ขอให้ลูกกลับมาเป็นอิสระจากบ่วงพันธะทั้งหมด และก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยพรของสภาพที่โบยบินอย่างสม่ำเสมอ การเป็นของพ่อหมายถึงการได้รับพรของสภาพที่โบยบิน ด้วยการใส่พรนี้เข้าไปสู่ชีวิตของลูก ลูกจะไม่ถอยกลับไปในเวลาใดๆลูกจะก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง เมื่อลูกมีมิตรร่วมทางของพ่อผู้ทรงอำนาจสูงสุด ลูกจะก้าวไปข้างหน้าในทุกย่างก้าวเสมอ ตัวลูกเองจะเต็มอย่างสม่ำเสมอ และลูกจะทำงานรับใช้ของการทำให้ผู้อื่นเต็มด้วยเช่นกัน ดวงวิญญาณเช่นนั้นจะไม่ยอมให้ตนเองหยุดเนื่องจากสิ่งกีดขวางใดๆพรที่ลูกได้รับเช่นนี้ไม่เคยผูกมัดด้วยใครก็ตาม พวกเขาเป็นอิสระจากบ่วงพันธะทั้งหมด คติพจน์ วัตถุธาตุกลายเป็นผู้รับใช้ของผู้ที่มีสต็อกของพลังทั้งหมด โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ ยี่สิบ เดือนหก ปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้เป้าหมายของบาบา ต้องการให้ลูกเป็นอิสระจากบ่วงพันธะทั้งหมด และเฝ้าแต่ก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยพร ของสภาพที่โบยบินอย่างสม่ำเสมอ คำว่าพรของสภาพที่โบยบิน ไม่ใช่แค่การ์ดพร หรือคำพูด แต่เป็นประสบการณ์ของ Double Life ประสบการณ์นี้จะได้เมื่อเรากลายเป็นของพ่ออย่างสมบูรณ์ เราจะกลายเป็นของพ่อได้ เมื่อเรามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ พลังงานชีวิตเช่นท่าน บริสุทธิ์สมดุล แต่นี่เอง ความรับผิดชอบของเราทั้งหมด จึงยกให้กับท่าน เราจึงอยู่อย่างเบาสบาย ในสภาพที่มีความเข้าใจทุกสิ่ง อยู่อย่างเป็นแสงที่เต็มไปด้วยปัญญาที่บริสุทธิ์ และเมื่อเรามีสภาพนี้ สภาพที่เรากลายเป็นของพ่อ มีประสบการณ์ของสภาพที่เบาสบายโบยบิน ด้วยความเข้าใจ ไปอยู่เหนือสถานการณ์ทั้งหลาย เหนือละคร เฝ้าที่จะดำเนินชีวิตไปบนรางของละคร นั่นหมายถึงเราจะกลายเป็นมิตรร่วมทางกับพ่อผู้ทรงอำนาจสูงสุด อยู่ในคลังสมบัติของท่าน อยู่ในสภาพที่เต็มเปี่ยมเพียบพร้อมสมบูรณ์ และเมื่อเราอยู่ในสภาพที่เต็มเปี่ยม เราก็ทำงานรับใช้ทำให้ผู้อื่นเต็มเปี่ยมด้วยเช่นกัน ดวงวิญญาณเช่นนี้จะไม่มีสิ่งกีดขวางใดหยุดเขาไว้ได้ แต่เขาก็จะไม่เคยผูกพันยึดมั่นอยู่กับใคร พวกเขาเป็นอิสระจากบ่วงพันธะทั้งหมด การที่เราจะเป็นอิสระจากบ่วงพันธะอย่างแท้จริงได้ เราจะต้องจบสิ้นความผูกพันยึดมั่นต่อทุกสิ่ง รวมทั้งร่างกายนี้ วิธีเดียว คือเราต้องกลับมามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ มีประสบการณ์ของสภาพที่ปราศจากร่าง ขณะอยู่ในร่าง และจึงอยู่เหนือโลก ขณะที่อยู่ในโลกนี้ และนี่เรียกว่าการตายขณะที่มีชีวิต ผู้ที่ตายขณะที่มีชีวิต เรียกว่าเป็นดวงวิญญาณทายาท ลูกที่แท้จริง เขาจะเป็นเพียงเครื่องมือผู้ดูแลผลประโยชน์ เพราะเขาได้อุทิศชีวิตนี้ให้กับท่าน หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และเป็นผู้ที่ทำให้พระเจ้าพาเขาเคลื่อนไป ในสำนึกรู้ สภาวะและการกระทำที่บริสุทธิ์ และเพื่อให้คุณประโยชน์ จึงต้องมีสำนึกรู้ว่าเราได้ปลดเกษียณ ทุกคนในโลกต้องปลดเกษียณ นี่คือช่วงเวลาสุดท้าย เป็นไปสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือแก่ ที่เขาจะปลดเกษียณจากดินแดนของความตาย และพาตนเองเข้าไปสู่ สภาพที่อยู่เหนือเสียง อยู่ในความเงียบ ว่าง อยู่ในสภาพที่สมดุลเป็นกลาง อยู่ที่บ้านที่แสนหวาน ดินแดนแห่งความเป็นอมตะ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้า พ่อที่อยู่เหนือโลก จึงไม่ใช่แค่จินตนาการ ว่าเขาคือดวงวิญญาณ แต่เขามีประสบการณ์ จึงต้องฝึกฝนที่จะอยู่อย่างปราศจากร่าง รู้สึกถึงการอยู่เหนือร่าง ขณะใช้ร่าง และมีสำนึกรู้ มีสติรู้ตัว ว่าเขาคือดวงวิญญาณที่ทัดเทียมกับพ่อ ด้วยสภาวะนี้ เราจึงจบสิ้นคำว่าของฉัน กลายเป็นของท่าน ทุกสิ่งที่เรามี จึงกลายเป็นของบาบา จึงใช้ทุกสิ่งเหล่านั้นเพื่องานของการสร้างโชค และเมื่อเราหลอมอยู่กับพลังงานของพ่อผู้สร้าง ดวงวิญญาณสูงสุด ผู้ทรงอำนาจที่สุด เราจึงเต็มไปด้วยพลัง และสามารถใช้ทุกพลังอย่างถูกต้องตามละคร และเมื่อเราอยู่ในคลังสมบัติของพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เต็มเปี่ยมไปด้วยทุกพลัง ทุกคุณธรรม วัตถุธาตุจึงอยู่ภายใต้อำนาจในการปกครอง กลับมาสมดุลจากสภาพที่เสียดุล สภาพที่เสียดุล ก็จะทำร้าย ทำลาย ทำให้เกิดความเสียหายในรูปของภัยพิบัติ แต่ถ้าสมดุล ก็เป็นไปเพื่อรับใช้ให้คุณประโยชน์ และนี่คือชีวิตบรามินในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ที่เรานั้นมีความสมดุล ของการใช้ความรู้ราชาโยคะ เพื่อกลับมาเป็นราชาโยคี และกลายเป็นผู้ที่เป็นราชลิชี
เมื่อเราได้รับความรู้ราชาโยคะ และนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต เราจึงกลายเป็นราชาโยคี ที่มีการเชื่อมโยงกับสภาพที่เป็นราชาของตนเองที่เป็นเช่นพระเจ้า เมื่อเรามั่นคงกับสภาพที่เป็นราชาโยคี ในทุกการกระทำ เราก็จะกลายเป็นคามาโยคี ที่สมดุลของการกระทำในสำนึกของพระเจ้า ที่เราหลอมรวมอยู่กับท่าน และในที่สุดเราจึงพัฒนาไปสู่สภาวะของการเป็นราชฤษีผู้ที่มีอำนาจในการปกครองตนเองบนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ความเป็นฤาษี
บรามินที่เกิดจากปากของพ่อบรามา ประชาบิดาบรามา ผู้ที่เป็นเครื่องมือ ในการดูแลไฟบูชายัญ ไฟบูชายัญของผู้ที่ไม่มีตัวตน ไฟบูชายัญของความรู้ของรูดา ที่เราจะสังเวยกิเลสความไม่บริสุทธิ์ลงไปในไฟบูชายัญนี้เพื่อจะเปลี่ยนให้กลับคืนสู่สภาพที่บริสุทธิ์และเต็มไปด้วยคุณธรรม และเมื่อเราสังเวยได้ เราจะกลายเป็นครูที่นำแมลงที่มีกิเลสทั้งหลาย จากมหาสมุทรของยาพิษ เข้ามาสู่การสังเวยนี้ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ และผู้ที่กลายเป็นทายาทที่แท้จริงก็จะสามารถยกระดับดวงวิญญาณทั้งหลาย จึงมีคำกล่าวว่า กุมารียกระดับดวงวิญญาณถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด และนี่จึงมีเพลงที่ร้องว่า เราจะมีชีวิตอยู่และตายในหนทางของท่าน เมื่อเราเข้ามาสู่เส้นทางของสีมัด เข้ามาสู่ไฟบูชายัญนี้ เราจะตายจากชีวิตเก่าที่ไม่บริสุทธิ์ตายจากสุสานและป่าช้า และกลับมามีชีวิตที่บริสุทธิ์ ชีวิตที่เป็นของพระเจ้า เพื่อเข้าไปสู่ดินแดนปาลิสถาน ดินแดนเทวดานางฟ้า เมื่อเราสังเวยกิเลสทั้งหลาย เราจึงจบสิ้นความเป็นทาส กลับมามีอำนาจในการปกครองตนเอง นี่คือความยิ่งใหญ่ของรางวัลที่ดีที่สุด ที่เราได้รับจากนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ผู้ทรงอำนาจสูงสุด พระเจ้า อำนาจในการปกครองตนเองนี้ จะทำให้เราได้มาซึ่งรายได้ โชคมากมายหลายพันล้านเท่าในทุกย่างก้าว และสิ่งนี้เกิดขึ้นในเวลาในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เรานั้นจะมีการสร้างเพื่อรับผลรางวัล ที่เป็นมรดกของสวรรค์ถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด เมื่อเรามีอำนาจในการปกครองตนเอง เราจึงควบคุมจิตสำนึก ให้มีกระบวนการสร้างใหม่ เราจึงเฝ้าแต่สะสมเพิ่มพูน คุณธรรม พลัง และความบริสุทธิ์ และนี่คือพลังโยคะที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่เราจะใช้ในงานรับใช้ อุทิศชีวิตให้กับท่าน ในงานของการหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงตนเอง และบาบาก็จะใช้สภาวะของเราเพื่อหล่อเลี้ยงผู้อื่น และนี่คือการกระทำที่เป็นคุณประโยชน์ที่ไม่มีขีดจำกัด เราจึงต้องทำสัญญาของความบริสุทธิ์ การทำสัญญาหมายถึง เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อนำเป้าหมายที่เราจะกลับมาบริสุทธิ์ เพื่อมาตรวจสอบตนเองในแต่ละขณะ ตรวจสอบความไม่บริสุทธิ์ของเรา เพื่อเปลี่ยนแปลง กลับมาบริสุทธิ์ กลับมาสู่สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ กลับมาอยู่ในสำนึกที่บริสุทธิ์ เป็นเช่นเดียวกันกับพ่อ เพื่อจะมีทุกการกระทำที่ให้คุณประโยชน์เสมอ และด้วยสภาวะที่บริสุทธิ์ และการกระทำที่เป็นไปตามคำแนะนำของพระเจ้า เส้นทางของสีหมัด เราจึงเฝ้าแต่ประกาศสิทธิ์ต่อมรดกของ ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด เฝ้าแต่ลืมทุกสิ่งเก่า ตายจากทุกสิ่งเก่า ตายในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในตักของพระเจ้าเป็นของท่าน เมื่อเรามีสีหมัดแรก ฉันเป็นของพ่อ ทุกการกระทำนั้นจึงเป็นไปตามสีหมัด ยิ่งเมื่อเราอยู่ในเส้นทางของสีหมัดมากเพียงใด บาปและความไม่บริสุทธิ์ก็ค่อยๆจบสิ้นไป เราก็จะจบสิ้นการให้ความทุกข์แก่กันและกันด้วยตัณหาราคะ ไม่มีสงครามระหว่างเทพและปีศาจ พนวาสและคารวาส เพราะทั้งสองอยู่ในสภาวะที่ต่างกัน อยู่คนละมิติ แต่สงครามนั้นเป็นไประหว่างคารวาสและยาดวาส ผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ เราจึงบรรลุเป้าหมายของการกลายเป็นเครื่องมือที่บริสุทธิ์ของบาบา อยู่ในสภาพที่เบาสบายโบยบิน มีอำนาจในการปกครองตนเอง เต็มเปี่ยมอยู่ภายใน จบสิ้นความผูกพันยึดมั่น บ่วงพันธะทั้งหมด กลายเป็นเครื่องมือรับใช้ รับใช้ดวงวิญญาณทั้งหลายให้กลับมาเต็มเปี่ยม รับใช้วัตถุธาตุทั้งหมด กลับมาสมดุลบริสุทธิ์และให้ประโยชน์อีกครั้ง โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่แสนหวาน บาบาที่น่ารัก บาบาของฉัน โอม ชานติ